มีคนยืมเครดิตของเราไปยื่นกู้บัตรผ่อนบัตรผ่อนรถเขาอะเป็นคนผ่อนชำระทุกเดือน แต่ว่าวันดีคืนดีค่ะ เขาไม่จ่าย แล้วผมจะเป็นไรไหม จะชี้แจงกับธนาคารได้ไหมว่าไม่ใช่หนี้สินที่ผมกู้จริงๆเอ่อแบบนี้นะคะ มันต้องไปดูในตัวเครดิตบูโร ถ้าสมมติว่าเป็นชื่อเราอะค่ะ แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ผ่อนนะคะ มันก็เป็นหนี้เรา ดังนั้นเรามาระวังเรื่องของการให้คนอื่นยืมใช้สิทธิ์ของเราในการยื่นกู้ต่างๆนานานะคะ แล้วก็ระวังมากเลยนะ ในเรื่องของการเซ็นค้ำประกัน เซ็นมอบอำนาจ อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ไม่อยากให้เกิดกรณีเลยเถิดมากกว่านี้นะคะ อันนี้ในกรณีนี้เนี่ยควรจะเคลียร์หนี้อะค่ะ ในเครดิตบูโรมันเป็นหนี้เราค่ะ แม้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ผ่อน ให้คุยกับเขาดีๆ ให้เคลียร์หนี้ก่อนที่จะไปยื่นกู้ทำธุรกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ระวังมากเลยนะคะ ในเรื่องของการจ่ายล่าช้า ห้ามจ่ายล่าช้าเด็ดขาดเลยนะคะ
ทักที่แต้วใน ไลน์ Official นะคะ แอทแต้วปันแสงค่ะ และลิงก์นี้นะคะเป็นลิงก์ Refinance ค่ะ ใครอยากจะ Refinance บ้านรถหรือว่ารวมหนี้คลิกที่ลิงก์นี้ลิงก์เดียวเลยค่ะ